เออตามนั่นเพียงตามนั่น
สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นลงปลาทางจังหวัดอุดรครับพี่น้อง บ้านเชียงพิณครับผม
เอออีเพียงมันตาฮักตาไดดอก
อ่า ราคาบัตรมื้อนี้ตกคนละสี่ร้อยบาทครับพี่น้อง อ่า มีแหพร้อมนะครับผม อ่า เพิ่นจะเริ่มแล้วครับผม
นับจังได้นุ่งสินตะหนีไปหาเที่ยงแล้วบ่หัน
มาลุ้นกันครับผู้ใดสิมานครับมื้อนี้ครับผม
ยาตาป่านนี้เด้อเขาสิว่าเป็นน้ำไทยตำบลตาลเลียน
เริ่มนำแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเอาแหกระตั้งแล้ว
อ่า เริ่มแล้วครับผม
เออเอาตั้งแต่
อ่ะ เบิ่งดอกแรกครับพี่น้องผู้ใดสิมาน
บ่ให้เจ้าวาดก่อน โอ้โอ้
โอ้หลุดล่ะ <laughs> ดอกแรก โอ้พอแล้วครับ พอแล้วพี่น้อง โอ้ไปยังเนาะครับผู้ใดโอ้ยน้ำกระจุยครับ ปึ๊บโอ้โดดแล้วพี่น้องปลาตะเพียน เพียนอยู่ฟังนะครับผมปลาตะเพียนอยู่ฟัง โอ้โหครับพี่น้องเอาละครับพอพงครับปลายังน้อเขา ปึ๊บโอ้ตีน้ำกระจายแล้วพี่น้องพูดอ่ะ โอ้โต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 ปลายังน้อครับ เรียบร้อยบ่ครับอ่าเรียบร้อยครับผม หมุนวนจันทร์กับยี่สุกแล้วครับพี่น้อง
เอียข้างหลังเลย
ปลาตัวใหญ่อยู่มันห่างโคตรห่าง
ยังบ่ได้ครับพี่น้องครับ แต่เพี้ยนใหญ่บ่ยัง <laughs> อ่าเรียบร้อยครับผม ยังล่ะครับคือห้องโอ้ยังอยู่อยู่ครับปลายังเขานั่นนะครับยังดิ้นอยู่ครับ เบิ่งนะครับปลาใหญ่เขาเพิ่นยกบ่ค่อยยกโซ่นะครับเพิ่นค่อยๆยก ปลาอะไรเอ่ย ปลาหยังเนาะ ชึบโอ้ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองครับผม โอ้บุญนะเหลียวมองๆเลยเหลียวไปถือแดด ตองไงครับพี่น้อง อ๋อดึงสะดุ้งแล้ว ปลาหยังครับพี่น้อง
ตอง มันตอง
โอ้ปลาตองไงบ่ โอ้ปลาตองไงครับพี่น้อง ชึบโอ
เนี่ยตักไหม้
ยพูดอะ
ให้อยู่มันหลมหัวป่า
<laughs> น่าตักหน่อย โอ้บุญครับพี่น้องบาทสอง บาทเข่าสองตัว ปลายังน่ะปลาตองครับหยัง ตะเพียนบ่ปลาหยังครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้อง
ป่านบ่มาทางนี้
เบิ่งครับพี่น้องบ่ได้สิหมานก็กันหนองใหญ่ครับพี่น้องปลามีปลายังบ่เตือนครับยังบ่แตกปานใด
พี่มันวอดไว้ไว้ไว้อยู่รอบฟังเนี่ย
อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ นี่ครับพี่น้องพุ่น เบิ่งพุ่นครับพี่น้องปลาตองใหญ่ครับพี่น้อง โอ้หุ่นปลาตองใหญ่ อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้อง เมื่อกี้กับปลานิ่นใหญ่ครับ อย่างละครับพี่น้องเขา โอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง เรียบร้อย ปลายังครับพี่น้องโอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ <laughs> เรียบร้อยครับผม ขอหน่อยสั้นนี้ครับ ประมาณสามสี่ขีดว่ากันไป โอ้ยยังแล้วครับพี่น้องโดนแล้ว ฮึบอุ้ย สกไงวะครับพี่น้อง โอ้แม่แล้วครับหางแดงๆครับ ฮึบโอ้เขาตั้งเขาตั้งแล้ว อ้าวไปแล้วเขาตั้งครับพี่น้องโอ้น่าเสียดายเนี่ย ยังเขาเนาะครับพี่น้องยังเขาเนาะ ฮึบโอ้โหนะ โอ้ตัวตัวตัวส่วนแล้วได้ไหมครับ ยังเนาะครับพี่น้อง ยังไม่เจอตัวครับผมโอ้โห น่าจะเป็นยี่ซกนะครับพี่น้องยี่ซกกับนวลจันทร์นะครับสองยี่ห้อนี้แหละครับผม โอ้อยู่ไปอยู่ครับอ่าเรียบร้อยครับ แลนเขาดัง <laughs> เรียบร้อยครับผมว่ามันออกแล้ววังยาเนี่ย ผ่ายังเนาะว่ามันรวยข่าวออกแล้ว ฮึบอู้หูนะครับมันโยดสะดุ้งครับพี่น้อง ฮึบคุณนะ ว่ามันรวยข่าวออกแล้วรอบแรก <laughs> อยู่ไปอยู่ครับอ้ายไปของแน่ <laughs> โอ้ยเสียดายดิ <laughs> ก็โหครับพี่น้อง <laughs> บอ ด้าม ตักสัน อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้อยู่ฟังกับเขาแล้วครับพี่น้องไกลๆครับเสือสีน้ำเงินครับพุ่นนะปลายังไม่รู้ครับตัวใหญ่ครับพวกพุ่นอะโดดแล้วครับโอ้ย ออกครับพี่น้องจักปลายังครับเสือสีน้ำเงินไกลๆเหมือนกัน <laughs> เพิ่นยืนซ่อนกันนะครับเนาะ สะดุ้งฟังสะดุ้งฟังไม่รู้ว่าปลายังนะครับพี่น้องเมื่อกี้โอ้สองคนนะครับแต่พี่อันนี้ตัวงาม ปลายังเขาครับอ่าโอ้ปลาตองครับพี่น้องอันนี้ไม่ฟูนะครับผมปลาตองครับผม ยังเขาเนาะเซียนเอนะครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่ครับ ได้ยินแต่เสียงกรี๊ด <laughs> เอาเอาเอา ตีหน้า ไปแล้วไปแล้วอยู่บ่อยู่ครับ โอ้แสดงว่าตัวใหญ่ออกเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าดึงสะดุ้งบักแห้งหันครับคนละตัวด้วยครับ อ่าเรียบร้อยครับผมอันนี้เป็นกระโห้ครับพี่น้อง โอ้สะดุ้งย่างครับพี่น้อง พูดอ่ะโอ้ โอ้ปลาตองใหญ่อีกหมดครับพี่น้อง ว่าหันกับปลาตองใหญ่ครับ สะดุ้งเดินครับพี่น้อง เขาสองเลยครับเทื่อเดียว เป็นว่าเขาสองตัวเด้ ไม่รู้ว่ามีจักตัวนะครับพี่น้อง โอ้ยเสือสีน้ำเงินกับเขาครับพี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่ปลาตองครับพี่น้อง ป<laughs> ลาขาวคุ้ม ปลาตองหรือเปล่าครับพี่น้อง ปลาตองอะไรครับน้องนี่ครับพี่น้อง ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งแต้ม โมเป็นปลาตองว่าพี่น้องปลาหยังเนาะ เอาละครับพี่น้อง โอ้นะครับ อ๋อตะเพียนใหญ่ โธ่โธ่โธ่บักกิโลหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ใหญ่คักตะเพียน อ๋อพูดอ่ะ ตัวตะเพียน สะดุ้งมันก็บ่ไปเขาจักเทื่อ <laughs> อ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง นวลจันทร์ครับผม อ่าเป็นนวลจันทร์นะ โอ้มันครับอุ้มขึ้นแล้วครับพี่น้องคุณอ่ะ อ๋อตัวบอกไงครับพี่น้อง คุณอ่ะปลายังน้อคุณอ่ะครับ โอ้โหโหนวลจันทร์กับยี่สกไงแล้วพี่น้องกัน อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ตะเพียนไงพี่น้อง ชึบ โอ้คุณครับพอพวกมาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ ปะตองไงวะนะครับ ป๊าดผู้นั้นเหลือมากๆไม่ถือแดด อ้าวเรียบร้อยครับผมป๊าดปะตองไงพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ้งแหฟังครับพี่น้อง
อุ้มแล้ว
โอ้เพิ่นได้ปลา
กระโห
โซ่ปลานะครับ
กระโหกระโหโซ่ปลาเนี่ยโซ่ปลาเนี่ย
ปลายังน้อยครับ
กระโหกระโห
โอ้โหน้อยแล้ว <laughs> ตัวโล่ไปแล้วพี่น้อง อ่า เบิ้งตัวปลาตะเพียนนะ <laughs> อ่า
เป็นตัวงามครับ
อันนี้แหฟังนะครับพี่น้อง โอ้ อันนี้แหฟังนะครับพี่น้อง ครับผม โอ้ผมครับแหฟังครับพี่น้องเบิ้งเออ <laughs> เอาไว้ไงครับพี่น้อง ผมจะสรุปปลายเบิ้งเอาข้าวนะครับอันนี้เพื่อนเอาขึ้นมาไว้ซื้อนะครับพี่น้อง
ตัว ผู้ซอยโลนผู้ซอยโลด
เพื่อนย่านปลามันตายก่อนป๊าด
เจียงนี่หังสิได้หลายกว่านี้ผู้ซอยมุดน้ำน้ำกันน่ะ
ปลายี่สกปุ่นนะ โอ้นี่ตัวไงครับพี่น้อง
บาปกรรมบาปกรรม
ตามแผน
ปุ่นนะ
ตามแผน
ย่านปลาตาย จับเบิ้งในหน้าครับปุ่นนะ
โอ้หัวต่ำเลยมันตายเลยที่ไม่ได้ดังปึ้งเลย
ป๊าด
มันได้สองตัวยี่สิบ
ปุ่นนะ
ที่ศพ
ยี่สกเบิ้งตะเพียนมันพี่น้อง <laughs> หอนซ่อนครับหมกกิโลพุ่นนะ
ซื้อไหม
เออ
เขาจะขายได้นี่เพี้ยนนี่บุโลมเดือนน่ะ
ตัวปลาเพี้ยนแม่พุ่นนะโอ้เบิ้งนะครับ
คือมาจับปลาที่ฟังพอแล้ว
ครับครับพี่น้องอันนี้เพิ่นสีลงอีกแล้วครับเพิ่นเอาขึ้นมาไว้ซื้อนะครับ
เปิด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 
โอ้อันนี้วันใส่ตู้ออกด้วยครับพี่น้อง อ่าปลากระโห้ครับพี่น้องนี่ กระโห้น้อยตะเพียน ปลาขาวประมาณนี้นะครับผมอันนี้ของเจ้าหนึ่งเพิ่นมาได้ขึ้นนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาออกไว้ซื้อปลาสิตาย อ่าพี่น้องเบิ่งป้า <laughs> ปลานิ่น ว่าแม่นแม่นไม่แป้นบัน <laughs> ปลานิ่นใหญ่ไหมครับพี่น้องป้าดว่ามันไม่แป้นใหญ่กว่าข้อมือสองข้อมืออีก อ่ะ อีสกใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องปลาตอง อ่าแต่นี่ตัวใหญ่เด้อนี่ของเจ้าหนึ่งพี่น้อง ดูนะ โอ้ผลครับเบิ้ง โอ้ยีสกใหญ่พี่น้องก็ปลาตองใหญ่พุ่นไหม ยีสกนี่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าโลขึ้นเลยเนี่ย
บ่คุ้มนะ
ปลาตองก็ใหญ่พุ่นนะ ปลาปลาตองพี่น้อง
ได้อยู่หลักสามโลตัวนี้
ครับนะประมาณนี้นะน้ำหนัก
จ้าสามโล
คร่าวๆเบิ่งยีสกใหญ่ได้ไหม
อีโชคบ่
ครับ
โอ้อีโชคนี่ได้อยู่สี่ เพราะว่ามันหนักกว่าปลาตองหลาย
พุ่นนะ ประมาณนี้นะครับพี่น้องสรุปปลายเบิ่งเอาข้าวครับผม
ปลายี่สองนี่อันนี้นี่ปลาน้นจันทร์เนี่ยลูก
อ่านวลจันทร์ได้ยุติเนี่ย
อันนี้ปลาน้นจันทร์
<laughs> ครับ
โอเค
อ่านาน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  <laughs> ลงน้ำ อ่านวลจันทร์ตัวใหญ่พี่น้องสองโลขึ้น